สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพรนะคะ ในช่องเพจของเรา วันนี้พรก็มาเที่ยวที่เขื่อนรัชประภานะคะ อยู่ที่ภาคใต้ของเรานะคะอ่าตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเขาเขาเขาศก
เขื่อน อืม
นะคะ หรือว่าที่เรียกกันว่าอ่าอะไรนะพ่อเมืองอะไรนะ
กุ้ยหลิน
หุยหลิน <laughs> หุยเหลียงเมืองไทยนะคะ หุยหลินเมืองไทยนะคะ วันนี้เรามาอ่ารีวิวสินค้านะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรา ตัวนี้เป็นดีบูนแบบแคปซูลดีบูนหรือว่าดีบูเน่นะคะ อันเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นแบบแคปซูลในหนึ่งกล่องมี สามสิบ แคปซูลนะคะ ส่วนดีบูนตัวนี้นะคะอ่าเป็นชนิดผงเป็นแบบชงน้ำทานในหนึ่งกล่องมีทั้งหมดห้าซองนะคะ ตัวนี้เป็นแบบเข้มข้นเห็นผลไว แต่ตัวนี้ในเรื่องของระยะเวลาในการฟื้นฟูในหนึ่งกล่องมี สามสิบ แคปซูลนะคะสำหรับการทานเพื่อรักษาตอนนี้ทาน สอง เม็ดก่อนนอนนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูก็คือทาน หนึ่ง เม็ดก่อนนอนสำหรับดีบูเน่หรือดีบูนแบบผง ตัวนี้ก็คือชงในน้ำเปล่าธรรมดา น้ำครึ่งแก้วทานหลังอาหารเช้าวันละซองนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะ โทรเข้าหาพรนะคะ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หรือว่าทักแชทเข้ามานะคะ ทิ้งเบอร์โทรให้กับพรเลยนะคะ เดี๋ยวพรจะได้ให้รายละเอียดในการ ให้ข้อมูลนะคะ จะได้ตรงกับอาการที่เป็นนะคะ จะได้รักษาแล้วก็หายได้ไวๆนะคะ ปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นทำให้มีอาการเส้นตรึง
แม่
แล้วก็
แม่
ถ้ากระดูกกดลึกไปถึงปลายประสาทจะทำให้มีอาการคือชาปลายมือปลายเท้าและมีอาการขาอ่อนแรงนะคะ
แม่ดูนี่
สูญเสียการทรงตัวเพราะเขาคือต้นเหตุของผู้ป่วยติดเตียงนะคะสำหรับวันนี้บรรยากาศดีมากๆนะคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวของเรานะคะ อากาศดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาหินปูนนะคะ ขนาดใหญ่มากนะคะ เขียวขจีรอบๆเลย อากาศดีค่ะ ไม่มีแดดเลยนะคะ วันนี้ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนรัชประภานะคะ เขาศกนะคะ หรือว่ากุ้ยหลินเมืองไทยของเรานี่เองนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่
อันนี้ด้วย
ยอดนิยมของเรานะคะสำหรับภาคใต้ของเราอากาศมากนะคะ
อันนี้แบบนี้จะจะอะไรเยอะเกิน
ทรัพยากรที่สวยงามมากๆสำหรับแดนใต้ของเรานะคะ จากจากพรพรอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาสักการะไอ้ไข่ แล้วก็จะมาท่องเที่ยวที่ภาคใต้ของเรานะคะ เมืองแห่งด้ามขวัญนะคะ จะท่องเที่ยวอยู่ที่ภาคใต้อยู่ประมาณ สี่ วันนะคะ สี่ วันเต็มๆแล้วเราก็จะกลับขึ้นมีนบุรีกรุงเทพของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะ ที่ตอบที่ตอบโจทย์มากที่สุดนะตอนนี้นะคะ ที่เป็นกระแสที่โด่งดังที่สุดในโลกโซเชียลนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ทานแล้วก็เห็นผลได้ชัดเจนแล้วก็ไวมากๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา มีทั้งชนิดผงให้ชงน้ำทาน แล้วก็ชนิดแคปซูลสำหรับลูกค้าที่สะดวกในการชงทานก็เอาแบบผงไปทาน หรือว่าใครไม่มีเวลาในการชงก็รับแคปซูลไปทานนะคะ หรือว่าจะทานเป็นเซตคู่กันก็ได้นะคะ ใครสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ โทรหาพรเลย ศูนย์ เก้า หก เก้ สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง นะคะ หรือว่าทักแชทเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ดีบูนหรือดีบูเน่ของเราก็จะลาตัวอขอลาไปก่อนนะคะสำหรับเราก็จะให้ชมรอบรอบวิวสวยๆของเรารอบๆเลยนะคะ วันนี้พรไปก่อนนะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ